เชียงใหม่ เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเหตุบั้งไฟระเบิดในพื้นที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย ล่าสุดตรวจพบบ้านที่ทำบั้งไฟในลักษณะคล้ายกันอีกสองแห่ง เจ้าหน้าที่ตรวจยึดทันที ด้านผู้ว่าเชียงใหม่สั่งทุกอำเภอ ไปสแกนทั่วทุกพื้นที่ย้ำเหตุการณ์เหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก บ่ายวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้นายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม ปลัดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายสมชาย กะหลู่ จ่าจังหวัดเชียงใหม่และคณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเหตุดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่อำเภอสันทราย ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายปกครอง ตำรวจภูธรจังหวัดและท้องถิ่นจังหวัด โดยได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีที่เหตุดอกไม้เพลิงหรือบั้งไฟระเบิดเมื่อวานนี้ ที่บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่หนึ่ง บ้านเมืองขอน ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย ขณะกำลังทำบั้งไฟเพื่อเตรียมไปร่วมงาน นายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวว่าภายหลังเกิดเหตุดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งการให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในทันที โดยในวันนี้ได้มาสอบถามข้อมูล จากคนใกล้ชิดและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบจุดเกิดเหตุ พร้อมทั้งตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีการป้องปรามและบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งจากการสอบถามทราบว่านายตุ่นดวงกิจ อายุ หกสิบห้า ปี ผู้เสียชีวิตได้มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเลขที่เกิดเหตุกับภรรยา ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย่างเข้าสู่ปีที่ห้า และได้เริ่มทำบั้งไฟที่บ้านหลังนี้เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยทำเป็นงานอดิเรกด้วยความชอบและจะทำเฉพาะในช่วงที่มีงานบุญหรืองานเทศกาลแข่งขันบั้งไฟต่างๆ ไม่ได้ทำเป็นการค้าขายหรือประกอบอาชีพแต่อย่างใด ซึ่งภายหลังมีเหตุพลุระเบิดที่อำเภอดอยสะเก็ดเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทางภรรยาและครอบครัวก็เคยร้องขอให้หยุดทำแล้ว แต่นายตุ่น ก็ยังไม่ได้เลิกทำ ประกอบกับที่ผ่านมาทางเทศบาลและหน่วยงานภาครัฐ ทั้งฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครองและผู้ใหญ่บ้านก็ได้ยืนยันว่าได้เข้าเข้าได้เข้ามาพูดคุยห้ามปรามและตักเตือน พร้อมทั้งสำรวจสถานที่ทำบั้งไฟภายในบ้านที่ได้ต่อเติมมา ซึ่งก็พบว่าไม่ได้มีการกักตุนวัสดุสำหรับทำบั้งไฟไว้เป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง ทั้งในส่วนของการขออนุญาตทำบั้งไฟและสถานที่ทำบั้งไฟ โดยในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันนี้ ทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่มาพูดคุยและสอบสวนในรายละเอียดให้ปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนอีกครั้ง สำหรับข้อเน้นย้ำได้ย้ำกับทุกภาคส่วนแล้วว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะสร้างความเสียหายและสร้างความตกใจต่อชาวบ้านเป็นอย่างมาก ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ลงนามสั่งการไปยังอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ให้ไปสำรวจพื้นที่ของตนเอง ทั้งร้านค้าและร้านรับทำดอกไม้เพลิง หากเป็นร้านที่ได้รับอนุญาตก็ต้องตรวจสอบให้ดีว่ามีการเก็บรักษาดีหรือไม่ และจะต้องไม่ให้มีร้านค้าหรือร้านทำดอกไม้เพลิงที่ลักลอบทำโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยเช่นกัน โดยให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ นอกจากนี้ยังได้ทำข้อตกลงร่วมกับทุกอำเภอว่าจะต้องไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้ว หากยังเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก ต้องถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย โดยภายหลังเกิดเหตุแล้ว ในวันนี้ทางเทศบาลตำบลป่าไผ่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ในพื้นที่ก็พบว่ามีบ้านอีกสองหลัง ในมือในพื้นที่หมู่แปดและหมู่สิบเจ็ด ที่มีการทำพลุและดอกไม้และบั้งไฟเพื่อแข่งขันในลักษณะคล้ายกันนี้ แต่ไม่พบเจ้าของ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดวัสดุและอุปกรณ์ทั้งหมด พร้อมทั้งบันทึกข้อร้องทุกข์ไว้กับทางสภ.แม่โจ้ เพื่อเตรียมดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เรามาก็เพื่อที่จะมาดูว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเรานี่แหละครับได้ดำเนินการป้องปรามได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยได้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับหรือว่าหลงลืมละเลยอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยวันนี้วันแรกเราจะพูดคุยกับทางสถานที่เกิดเหตุนะครับโดยเฉพาะญาติพี่น้องนะครับแล้วก็บ้านบริเวณใกล้เคียงเพื่อที่จะถามคำให้การครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาได้ทำมานานหรือยังนะครับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เข้ามาดูแลมาตักเตือนมาบังคับใช้กฎหมายอย่างไรหรือไม่นะครับตรงนี้ในเบื้องต้นได้สอบถามพูดคุยกันครับก็เป็นไปตามข่าวที่ว่ามาคือทางผู้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเนี่ยนะครับหรือว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเขาทำลักษณะของการแข่งนะครับ เป็นคนที่ชอบในการทำพลุไฟบั้งไฟในการแข่งขันนะครับ ไม่ถึงขนาดเป็นประกอบเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพเสริมมากกว่าเป็นลักษณะงานอดิเรกนะครับแล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยได้มาติดตามดูแลไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนะครับฝ่ายทางตำรวจฝ่ายทางฝ่ายปกครองนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านที่เป็นแม่หลวงเนี่ยก็ได้ให้การยืนยันครับว่ามีการเข้ามาพูดคุยห้ามปรามตักเตือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับแต่เดี๋ยวต่อไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเชิญทางเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะฝ่ายปกครองนะครับทางทางทางตำรวจท้องที่นะครับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยมาพูดคุยกันอีกครับเพื่อจะที่จะสอบสวนในรายละเอียดให้ปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนออกมาให้ได้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะมันสร้างความเสียหายสร้างความตกใจ โดยรอบตอนนี้นะครับความเสียหายยังยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้พบใหม่ก็คือหนึ่งละมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือผู้ผู้ผู้ก่อเหตุเลยโดยตรงนะครับอันที่สองก็คือบ้านที่เกิดเหตุนะครับรถยนต์ของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับเสียหายนะครับผุพังนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านเรือนใกล้เคียง ด้วยแรงอัดของระเบิดเนี่ยนะครับทำให้มันอัดอากาศไปกระแทกกระจกบ้างนะครับ ตัวกระเบื้องบ้างนะครับได้เกิดความเสียหายโดยรอบอีกประมาณสามหลังนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเทศบาลนะครับตำบลหนองไผ่นะครับร่วมกับทางอำเภอได้มาตรวจสอบป่าไผ่ขอโทษครับเทศบาลตำบลป่าไผ่นะครับได้มาตรวจสอบแล้วก็จดบันทึกไปแล้วครับว่ามีความเสียหายประการใดบ้างก็จะดำเนินการไปเสนอตามกระบวนการนะครับให้ความช่วยเหลือตามระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนได้อีกส่วนหนึ่งครับ ครับตรงนี้ทางเทศบาลกับอำเภอเนี่ยนะครับได้ดำเนินการร่วมกันนะครับในพื้นที่ของสันทรายอีกส่วนหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ลงนามสั่งการไปแล้วนะครับยังทุกๆอำเภอเลยไปสแกนพื้นที่ของตัวเองครับร้านค้าร้านทำนะครับดอกไม้เพลิงที่ได้รับอนุญาตก็ต้องตรวจให้ครบดูให้ดีอีกทีว่าเก็บไว้รักษาไว้ดูดีหรือไม่เนาะประเด็นที่สองคือต้องไม่ให้มีร้านค้าหรือว่าร้านทำดอกไม้เพลิงที่ลักลอบไม่ได้รับอนุญาตด้วยเช่นกันนะครับสองส่วนนี้จะต้องรีบไปดำเนินการครับภายในหนึ่งสัปดาห์ให้เห็นผลนะครับว่าอีกยี่สิบสี่อำเภอรวมทั้งสันทรายเองด้วยนะครับทั้งยี่สิบห้าอำเภอของเชียงใหม่เนี่ยนะครับจะต้องไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก และท่านก็ติงว่าเรียกว่าเราตกลงร่วมกันกับทุกอำเภอนะครับถ้าเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับว่าละเลยหลงลืมหรือไม่นะครับก็ต้องถ้าเกิดเหตุนะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงสอบสวนกันหนักเลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าแล้วจะนำไปสู่การพิจารณาว่าจะใช้มาตรการทางบริหารหรือจะดำเนินการทางวินัยต่อไปอย่างไรตรงนี้พูดกันแล้วครับท่านผู้ว่าได้สั่งการลงไปแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นเชื่อว่าเราต้องทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมแน่นอนครับ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน